สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะมาดู pcx160 นิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นสีแดง โฉม 2021 นะครับเพื่อนๆเผื่อใครเจอแบบนี้อยู่นะครับ ลองดูนะครับรถวิ่งได้ แบบนี้นะครับ 13,559 กิโลนะครับ เพื่อนๆดูนะ เนี่ยครับ ดูนะครับ เนี่ยครับถามว่าเพื่อน ใครออกไปจะขับได้ไหมประมาณนี้ครับอารมณ์ประมาณนี้ขับรถนะครับเนี่ยดูครับ โยกแรงมากครับเพื่อนดู ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ผมพาเพื่อนๆดูนิดนึงนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ มันมี ลูกค้านะครับเขาใช้อยู่นะครับ แล้ว เขาบอกว่า ยิ่งใช้ยิ่งโยกนะครับ ยิ่งใช้ยิ่งคลอนนะครับ ขับยากมากนะครับ pcx 160 นะครับพอถอดออกมาเพื่อนๆดูนะครับ ยางมันขาดไปข้างนึงเลยครับ ข้างนึงหลวมเลยดูโยกขึ้นได้ครับ ผมเคยถ่ายคลิปครั้งหนึ่งนานๆมากแล้วครับ ผมเคยบอกว่า ให้เอาแหวนนะครับรองยางตัวด้านล่างตัวนี้ครับ เพราะว่าที่มันขาดอ่ะคือมันโยกตัวได้แรงด้วยนะครับ เหตุผลหนึ่งนะว่ามันโยกตัวได้แรงนะมันก็ทำให้ยางแบบขยับกึกกักกึกปั๊บแบบนี้นะแล้วมันก็ทำให้ขาดนะครับ อันนี้ขาดมาข้างเดียว แต่ว่าอีกข้างนึงโยกนะครับ นี่นะครับ เผื่อใคร เป็นอยู่นะครับ ก็ลอง แก้ไขก่อนก็ได้นะครับ ก่อนที่มันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ ดูครับ ก็คือวิธีแก้ไขนะครับ ยังไม่ต้องเปลี่ยนตัวนี้ก็ได้นะเพราะว่าตัวนี้ใช้ตัวเดิมก็ได้นะครับ ให้ใช้นะครับ ผมทำคลิปไปนานมากแล้วล่ะนะครับ แต่ผม หาคลิปต่อไม่เจอนะครับ แต่ผมจะบอกนะครับว่าแก้ยังไงนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมเวลา เราใส่ตัวนี้ไปนะครับ เราขันน็อตปุ๊บ ระยะห่างนะครับ ระหว่างน็อตยึด กับไอ้ตัวเนี้ย มันให้ตัวได้เยอะนะครับ เวลาเราขับไปนะครับ ตกหลุมบ้างอะไรบ้างน้ำหนักตัวเราบ้างเราดันไปข้างหน้า มันอาจจะมีการ โยกนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวนี้ขาดเห็นไหมครับ มันขาดข้างเดียวก่อนนะ มันขาดออกมาข้างเดียวก่อนนะครับ แล้วมันก็หลุดออกมาแบบนี้ คือให้เพื่อนๆนะครับ หาแหวนนะครับ ที่มันลงล็อกกับตัวเนี้ย ลงล็อกกับรูเนี้ยครับ ให้มันใหญ่กว่านิดนึงนะครับ เพื่อจะให้เวลาเราขันน็อตนะครับ ให้มันไปบีบยางตัวนี้ โดยที่ไม่ต้องบีบตรงบ่าของตุ๊กตาแฮนด์นะครับ เพราะว่าตุ๊กตาแฮนด์ด้านล่างมันจะมีเป็นเหมือนอลูมิเนียมกลมๆเนาะ แล้วก็จะมีเกลียวนะครับ คือให้เพื่อนๆนะครับ หาแหวนที่มันใหญ่เท่ารูเนี่ยครับ ให้มันหลวมอะพูดง่ายๆ แล้วเวลาขันน็อตนะครับ ให้มันบีบยางนะครับ เพราะว่าไม่ให้มันยันที่บ่านะครับ แล้วก็ขันน็อตแน่นๆสองข้างเลย ให้ใส่สองข้างเลยนะครับ เป็นแหวนแข็งๆก็ได้ แหวนมีเนียมก็ได้ ถ้ามีแหวนอะไรให้มันเป็นแหวนอะให้มันซับ ให้มันโยกได้น้อยที่สุดนะครับ หรือว่ามัน ไม่โยกเลยก็ดีนะครับ ถามว่า แล้วมันจะให้ตัวได้ยังไงนะครับ มันให้ตัวได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ายางพวกนี้ มันมีการยืดหยุ่นนะครับ ของยางอยู่แล้วนะครับ ยังไงมันก็ให้ตัวได้นะครับ แต่เราต้องการให้มันให้ตัวน้อยมากที่สุดนะครับ คือถ้ามันให้ตัวมากมากขนาดนี้ ยังไงก็ขาดนะครับ เพราะว่าเวลามันโยกเนาะมันกึบกักกึบกักกึบกักเนี่ยตลอดเวลาใช่ไหมครับ มันก็หนีบเหมือนอะไรเหมือนเป็นกรรไกรอ่ะเหมือนเป็นกรรไกรตัดนะครับ ค่อยๆแงบแงบแงบไปทีละนิดทีละนิดปุ๊บ เอาจนอันนี้ขาดนะครับเพื่อนๆ เนี่ย ก็ใคร เริ่มมีอาการก็ทำการแก้ไขก่อนนะครับก่อนที่มันจะหลวมอย่างนี้ ดูครับใครจะขับได้เพื่อนๆว่าไหมเนี่ย มันจะขับได้ยังไงครับเนี่ย ใครขับได้ก็เก่งแล้วเนี่ยเกินคนแล้วเนี่ย นะครับโอเคนะครับเพื่อนๆฝากด้วยแล้วกันนะครับใครมีอาการก็ลองแก้ไขซะก่อนนะครับก่อนที่มันจะ หลวมแบบนี้นะครับรถแค่หมื่นกว่าโลเองครับ13,559 โลนะครับ แต่ว่ามันขาดมาข้างหนึ่งแต่ข้างหนึ่งยังอยู่นะยังใช้ได้อยู่ อย่าพูดว่าใช้ได้เลยใช้ไม่ได้แล้วล่ะแต่มันโยกนะครับมันยังใช้ยางตัวเก่าได้นะครับแค่เอาแหวนมาลองมาแค่นั้นเองนะครับแก้ไขซะนะครับ ถามว่า มันมีโอกาสล้มด้วยนะครับเนี่ยเวลามันโยกแรงอ่ะ ใช่ไหมแล้วก็ทำให้ ชิ้นงานอลูมิเนียมพวกนี้ครับ สึกหรอด้วยนะครับทำให้มันหลวมด้วยโอเคนะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ ก็มาแชร์ประสบการณ์ประมาณนี้นะครับแต่ถ้า มันเป็นเยอะจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบวิธีการถอดประกอบให้ด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้มันค่อนข้างจะนานด้วยนะครับ ถอดเยอะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับรถแค่ 13,559 โลเองนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ